ผมบอกไปเหมือนอันสมคือคือเรื่องนั้นนะเนาะ ที่ผมพูดผมก็พูดในกลุ่ม ผมก็พูดในกลุ่มแล้วทีนี้มันก็มีคนตัดออกไปแต่ผมก็รู้แหละว่ามันจะมีคนตัดออกไปแต่ผมก็คิดแล้วแล้วผมก็คิด คิดแล้วผมก็พร้อมที่จะยอมรับแล้วว่ามันก็ต้องมีทั้งบวกและลบที่จะวิจารณ์ผม นะครับที่จะวิจารณ์ผม ผมก็ไม่อ่านเลยไม่เข้าไปดูกระซังมันมีคนส่งมาให้ดูอยู่ว่าคน ว่าว่าผมว่าผู้นั้นผู้นี้อิหยังเสียแต่สุดท้ายมัน คือผม คิดแล้วเออผมผมคิดแล้วแล้วสิหาว่าผมบ่นิ่งหรือถ้าผมพูดอีกก็จะหาว่าผมไม่นิ่งหรือนู่นนี่นั่นอีกถ้าผมบ่เว้าก็สิคาใจแม่นบ่บางคนเนี่ย บางคนถ้าผมไม่พูดอะไรก็จะถามอยู่หั่นล่ะเออแต่ผมบอกไปแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าวันนั้นผมพูดผมรู้สึกยังไงผมพูดแบบนั้นแล้วก็ผมก็พูดไปตรงๆเออแต่ว่าก็เอาไปตีความไปแล้วก็สิหาว่าผมแบบอ่านิสัยไม่ยิ่งแน่หาว่าผมอ่า เรื่องมากเนี่ยแล้วแต่ เพราะว่าผมรู้อยู่มันคนมันชีวิตเราอ่ะเฮียนหัวบ่มีคนหัวน้ำกันดอก เออกับปล่อยให้เจ้าไป ผมกับรู้สึกว่าตอนนี้ผมกับผมกับมีแรงทำงานอยู่มีกำลังในการที่จะใช้ชีวิตปกติของผมอยู่แล้วก็ มันก็ ก็รู้อยู่ว่า คือพอเราได้มาทำงานหรือหาอะไรให้ตัวเองทำเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปสนใจอะไรอันเอียงมองหันหรอก นะครับก็แล้วแต่กับบอกไปคำถามมาเป็นอย่างขึ้นมาบอกให้คนฟังเอาผมพูดในกลุ่มแล้วผมก็มีคนถามถามแล้วถามอีกทุกคนคาใจผมพูดเออบางคนก็ว่าผมบ่ได้มาป่าวประกาศผมบ่ได้มา อันนี้บางคนก็ว่าเป็นอย่างขึ้นมาบอกให้สังคมหูเออหูแล้วก็ดีหูแล้วเป็นยังไงบัดนี้ หูแล้วเป็นหยังกับเจ้าอันนี้ก็ แล้วแต่สิพิจารณา อืมสำหรับผมอ่ะผม ผมบ่ได้เป็นหยังแล้วแต่สิว่าผมไปแนวใด ปล่อยผ่านเลยใช่ครับผม ผมละซื่อๆอยู่บ่คือตะกี้เด้หมายถึงแต่ก่อนเนี่ยเห็นคนว่าอะไรแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็อยาก อธิบายนะแต่เดี๋ยวนี้สร้างสร้างเนี่ยตอน ห่างเทียห่างเทียเป็นนั่งค่านั่งแต่อ่านถ้าอ่านตะกี้เนาะแบบนั่งถ้าอ่านว่าคนสิว่าให้ไทเฮาคนสิว่าให้เจ้าของว่าอีหยังแน่แล้วต้องไปอธิบายกับเขาโอ้ย เมื่อคืนย้อนหลังได้แทนที่กูสิลุกขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ดเวียกที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเราจริงๆอ่ะ ที่สิเป็นแบบเฮ็ดให้เฮาได้มีคุณค่าอีหลีมากกว่า สุดท้ายมันเฮียนหัวบ่มันมันบ่คือกันดอกคนแต่ละคนเนี่ย เขายังบอกว่าอะไรนะสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพตำรวจทหาร ระฆังสุดท้ายยังไม่กังวาน อย่าเพิ่งวิจารณ์คอมเมนต์ดีกว่า อ่า จะถอยหรือสู้ ทุกอย่างล้วนมีที่มา หลังเสือหลังม้ามันแตกต่างกันจุดที่ทุกคนอยู่กับ ทุกคนทุกทุกคนนั่นแหละแม้แต่คนอยู่เฮือนหลังเดียวกันมันก็อยู่คนละสถานะอยู่ในคนละจุดมันไม่ได้เข้าใจกันทุกอย่างหรอกครับ แต่ผมก็คิดว่าผมก็ใหญ่แล้วผมก็ตกตะกอนใดผมก็เออ ผมก็มีความคิดอยู่ผมก็ ส่วนหนึ่งก็ต้องเชื่อเจ้าของนำแน่ล่ะบ่แม่นบ่ฟังผู้อื่นดอกก็ฟังอยู่ ฟังแล้วบางเทื่อ สิ่งที่มันเป็นเกิด ขึ้นในชีวิตจริงเขาก็ฮู้อยู่แล้วเนาะถูกบ่ ใช่ไหม เราเป็นคน เราเป็นคนเจอ เราอยู่กับตัวเราอ่ะ แม่นบ่สั่น สวัสดีครับ ที่ได้ซื้ออันนี้อยู่ ข้อยเป็นคนอีสานข้อยมาทำงานข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยคิดฮอดแม่ ข้อยคิดฮอดพ่อ เกรียงศักดิ์ ใคร ข้อยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบม.ปลาย เป็นหยังผมสิบ่สู้ผมสู้ที่สุดแล้ว แข่งกับผมบ่ความสู้นี่ แต่ว่ามันก็แล้วแต่มุมคนสิประเมินนั่นเนาะ แต่เราก็รู้ตัวเราดี โอ้ยอยากเอารถไปล้างแท้ เออเดี๋ยวเอารถไปล้างดีกว่า เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้แหละให้ผมพูด แต่ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมพูดหมดแล้ว แต่มันจะมีแบบนี้แหละ พูดแบบอยาก ตัดคลิปหรืออยากเงียงหรืออยากให้มันถูกใจตัวเอง ถามอยากได้ยินในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังบอก ผมบอกหมดแล้ว ผมไม่พูดแล้วไปซื้อของดีกว่า คือ อยากมีหมู่เว้าได้นี่ก็เลยไล่ เป็นเพื่อนที่ดีให้หน่อยนะวันหนึ่ง เป็นหมู่เว้านะ ครับ
คะมีคูปองไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่เป็นไร ได้เลย มันเป็นอิสระ ฉันให้อิสระทุกคนคอมเมนต์ได้ ถ้าคิดว่ามันดีต่อตัวเองและครอบอ่าดีต่อตัวเองและคนอื่น ที่มันจะปรากฏ ให้ทุกคนได้เห็นถ้าเธอคิดว่ามันโอเคเธอก็ทำนะ มันเป็นสิทธิ์เลย เต็มที่ ผมไม่รู้ อันไหนผมไม่รู้ผมก็จะตอบว่าไม่รู้ครับผม มีคนส่งของมาหาผมเมื่อกี้ หยุดไลฟ์สดได้แล้วพะนะเอา ป้า ไล่อหย่างไล่ผมก็ไล่ชีวิตปกติของผมนี่แหมผมก็มาอัปเดต ให้ เพื่อนๆผมได้เห็นให้คนที่เพิ่นติดตามผมเรื่องของผมก็มาเว้าเรื่องการทำงานของผมหมดเด้ ว่ามันเผื่อมันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ สำหรับ ใครที่แบบการทำงานของหลายๆคนมันก็แค่นั้น ก็บ่ฟังในสิ่งที่ผมเว้าเนาะก็คิดไปในสิ่งที่ผมบ่ได้เว้าแหม